เฮ้ยเป็นเด็กดอยหมดเลยปะล่ะทุกคนจะเป็นเด็กดอยที่แต่งตัวเหมือนกันและก็จะไม่รู้ชื่อกันมาดูซิว่าใครจะเป็นฆาตกรและจะเนียนขนาดไหนกดเลย
กลัว กลัวฆาตกรแพ้อะดูทรง
แต่ก็ไม่รู้นะทุกคนก็จะไม่รู้ไง
โอ้
โอ้โหแฝด
ใช่
มา
ลาลาลา
โอ้
ว้า
โอ้โหไปแล้ว
ว
เอ้ยเป็นเด็ก
พวกเราเป็นฝาแฝดแฝด1แฝด2แฝด3แฝด4แฝด5แฝด6
แฟดหกแฟดหกแฟดหก
เฮ้ยใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ไม่รู้ คือประเด็นคือฉันไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ว่ากุญแจเนี่ยจะต้องใช้สีแดง4อันสีทอง1อันแล้วก็สีน้ำเงินเฮ้ยเฮ้ยใครถือกาว
หนูเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เปิดประตู
โอปอเห
ใครปลาใคร
แล้วพี่เปิด
รอ
ปลา
ประตูข้างบนแล้ว
และคิดสภาพดิถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าฆาตกรคือใครเราก็จะบอกว่าเฮ้ยฆาตกรคือเด็กดอย
เฮ้ย ใครวางกาว
ใครวางกาวอ่ะเมื่อกี้ หนูเห็นนะ
เฮ้ยใครวางกาวแย่มากเลย
เด็กดอยวางเด็กดอยวาง
แป้งรู้ว่าใครวางโอปอวาง
เด็กดอยวาง
<laughs> พี่แป้ง
เพราะโอปอบอกว่าหนูเองหนูถือกาว
เฮ้ย
โอปอโอปอจะเป็นทุกรอบไม่ได้นะ
หนูไม่ได้เป็น
โอปอน
ใช่
พี่หนูบริสุทธิ์ตอนเนี้ย
ะ มันเป็นสารระเหย
โอ้โหแล้วใครมาวางกาวดักตรงเนี้ย
มันเป็นสารระเหยนะมันไม่เหมาะนะ
ฮึบ หาของก่อนหาของก่อน เฮ้ยใครใส่หมวกอะเนี่ยใครใส่หมวกกระทะอะ
ใครอะพี่
ไม่รู้อันนี้ใครวะใครถือค้อนใคร
ทำไมใส่ได้อ่ะ
พี่แจงเปล่า
ถือค้อน
ฮึบ
ใครถือค้อนวะ
ตอนนี้หนูอยู่กับหมวกกระทะไอ้หมวกกระทะวิ่งมาหาหนูเฮ้ยหนูไม่กลัวหนูไม่กลัวหนูแค่เกรงใจ
ไอ้ใครปิดประตูวะ
ฮึบ
ดูมันทำ
รู้สึกว่าประตูจะถูกเปิดออกแล้ว
ใครวะ
หนูถือไฟฉายหนูถือไฟฉาย
ตะกิด ตะกิดเหรอ
เออโอ้ยอย่าตาผมดิ
อ๋อตะกิดก็มาบอกเนี่ย
นี่ทุกคนดูหนูถือไฟฉายอยู่ ไปพวกเราวิ
เฮ้ย
ผม่ถือค้อนเอาลั่น
ง วิ่ ง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยติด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 
เฮ้ยใครเป็นใครเนี่ย
ถอยไปเลยถอยไปเลย
เราต้องหาของก่อนนะครับ
เราไม่มีตัวหากุญแจนี่คือลำบากอันเนี้ย
กุญแจที่เรา
ผมเจอแล้ว
มีสิ
ต้องการคือสีแดง 4
ผมเจอแล้ว ผมเจอสีแดงแล้ว
แล้วจะไปหาจากไหนตั้ง4 ดอกอะฮะ
ผมเจอสีแดงเหมือนกันผมเจอสีแดง
เฮ้ย
แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจเนี่ยผมกำลังจะมาขายแต่ผมติดกาวอยู่
จอคุณทำเป็นพูด
คุณฟังเสียงคุณเอ้ยคุณฟังเสียงคุณฟังเสียง
น้อง น้องอย่าทำตามนะ
นั่นเสียงอะไรเลื่อนรถหรือเปล่า
แต่ว่าพี่แป้งเป็นแล้วแหละตอนเนี้ย
ทำตามไม่ดีนะติดกาวเนี่ยไม่ดีเลย
บ้าเหรอ เฮ้ยมีคนถือกุญแจไปอีกแล้วอะ
เฮ้ยใครใครใคร
เราต้องหา คีย์การ์ดเบอร์3 เฮ้ยใครโยนใคร
อุ้ยใครวะใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
โยนนั่นใคร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผมมีคีย์การ์ดเบอร์2ครับเปิดประตูไหน
เฮ้ยผมมีเบอร์3 2อันเลย
เบอร์ 2รู้สึกจะต้องขึ้นไปข้างบนปะ
ผมกำลัง
พี่กิ๊บเปิดเลยพี่
ผมกำลังจะไขกุญแจ
ใครไขเบอร์3แล้วบอก
ไข่แล้วครับ
ใครแล้วครับ
พี่โม่เป็นคนไขเบอร์3นะคะ
ไม่ผมไขกุญแจข้างล่างดอกสีแดง
เอาเหรอเงา
เฮ้ยใครมีเบอร์ 2
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้แล้วตอนนี้มั่ว
เบอร์สองเบอร์สองนี่เบอร์สอง
ไปไขไป
ฉันกำลังหากุญแจอยู่หุ้ยในเก๊ะนี่พี่หรือเปล่านะแอะ
ผมมีเบอร์สอง
แอะไอ้หม้อ
ไอ้นี่
ไอ้
ผมมีเบอร์
ใครว่าเบอร์สามเนี่ย
หม้อ
สอง
ใครวะพี่
ใครไถหม้อ ฉันกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเป็นไร
เฮ้ยจะไปใครไอ้เอาไอ้เหี้ยช่วยผมด้วย
ตรงไหนอ่ะ
อะไรวะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยใครตะกี้อยู่ห้องสามคนน่ะเออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไหนวะพี่
ไหนอะพี่กิต
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเอาติด
พี่กินอยู่ไหนอ่ะ
ใครวะไอ้เหี้ยใครวะ
ไหนเล่า
ไหนอะ
ตรงไหนโดนตรงไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่กิตอยู่ตรงไหนหนูไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันคือใครวะ
ตะกี้จะไม่ตายนี่
ไอ้เหี้ยมันคือใครมันคือใครวะ
ผมโยนกาว
พี่กินมายัง
ตรงไหนอ่ะ
ใครอะ
มันคือใครวะ
ใครอยู่ในห้อง
เฮ้ย
โดน
นี้
ใครอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
มันเป็นเด็กดอยมันเป็นเด็กดอยถือเก้าอี้
ไหนอะ
หนูเห็นเมื่อกี้เนี่ยพี่ ถือเก้าอี้อ่ะ
ตรงไหน ไม่แล้วตรงไหน
ถือ
พี่หรือ
เฮ้ย
เก้าอี้
ห้องไป
เปล่า
เข้าไปอีกห้องหนึ่งแล้ว
แล้ว
เฮ้ยควันอยู่ห้องนู้นควันอยู่ห้องนู้น
เฮ้ยเพื่อนหายอ่ะฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยควันอยู่ห้องนู้น
เฮ้ยมีควันลอยออกมา ถึงห้องหนังสือเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
อย่าไปเปิดประตูดิใครเปิดประตูวะควันอยู่ในห้องนั้น
อุ้ยทำไงดีควันพิษเอ้ยแกหรือเปล่า
ว้าย
ไม่ใช่
โอเค
เออลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้ว
พี่
เออ
พี่โม่เบอร์3มาบนเลยมาบน
ฮะ
ยังให้เบอร์สองอ่ะ
ไอ้เบอร์สามมันมีห้องข้างล่างไม่ใช่เหรอบน
ห้องล่างข้างบนไม่มี
เนี่ยห้องข้างบนที่มันมีประตูล็อกอะประตูพิเศษอะ
อ๋อเออไหนอ่ะ
รอด้วย
พวกเราเอ้ย
ไหนอ่ะ เนี่ยผมถือเบอร์สามอยู่เนี่ยเอ้า
อันนี้ใครนี่ใครนี่ใคร
อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะตรงนี้เรา
นี่ใครนี่ใคร
แล้วเดิน
ปลอดภัยอยู่
คนนี้ใครเนี่ย
เอ้ย
โอเคโอเค
อันนี้พี่โม่ใช่ไหมเนี่ยที่ถือ
ถ้าคุณไม่ได้เป็น
ใช่
อ่ะ
ให้คุณส่องไฟฉาย 3ที
เนี่ยถือการ์ดเนี่ยเห็นหน้าเห็นการ์ดเบอร์สามอ่ะนะ
เห็น
โอเค
ผมมีกุญแจ
เห็น
ใช่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกุญแจ
อันนี้คือจอฉันรู้
เบอร์หนึ่ง
จะรู้
เนี่ยเบอร์สาม
กุญแจอยู่ปะ
ได้ไงอะ
การ์ดอยู่ในมือเนี่ยจะ
ข้างในตรงนี้มันมีสวิตช์ด้วย
ไหน
กะไหนไหน
นี่ไงเห็นป่ะมันมีสวิตช์อยู่ด้านในอะ
เออใช่มันต้องใช้
ถ้าเรา
ไหน
คีย์การ์ดเบอร์สาม
โยกลงมาปุ๊บอะมันจะมีทางตรงนี้ไหลลงมาจอ
ไหน แล้วไหนแป้งวะ
อุ้ย
เฮ้ยใครข้างในแป้งวะข้างในวะ
ไหนพี่แป้งอ่ะ
พี่แป้งอยู่หน้าห้องกับแจงมา
เนี่ยอยู่หน้าห้องประตูเบอร์3ลึกลับ
ไหนไหนกำลังไปกำลังไปมันต้องขึ้นไปบนสุดเหรอ
สามลึกลับคือห้อง
ใช่
บนสุดเหรอ
บนสุด
เฮ้ย
นี่อันนี้เปล่านี่เปล่า
อ๋อมัน บันได
มา เฮ้ยใครถือกาวอ่ะไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
เอ้ยไม่รู้พี่ไม่รู้
เฮ้ยใครถือกาวอ่ะ
ฉันแต่ฉันไม่ได้เป็น
มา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 
ใครถือกาว
นี่
เฮ้ย
ฉัน
นี่นี่ห้องนี้
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
หนูไม่ค่อยโอเคนะกับการที่มาเยอะๆแบบเนี้ย
เฮ้ยได้ไง
เฮ้ย
อะไรเอ้ยเฮ้ยทำไมไหนวะ
คน
เฮ้ยใครอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ย
ใคร
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ยตาย โอ๊ยตาย
อ๋อมีคนจะโดนมีคนจะโดน
อุ้ยตาย หนูตีมัน
ปามัน ปามันจนกว่ามันจะตาย
ตาย
เอ้ย
โอ๊ยควัน
เอ้ย
โอ้
ไม
ย
่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ไม่อยู่
โอ้ยช่วยด้วย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเคโอเค
เอาใครลัน
เอ้าใครใคร
ข้างหลังข้างหลังนู่นนอน
หนูเองหนูเองหนูลั่นหนูลั่น
เอ้ยใครนอนอยู่นะ
โมลิโมลิเปล่าโคนัน
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยมันมีหนึ่งในนั้นน่ะหนึ่งในพวกเราอะเด็กดอยอะ
โอ้ย
เอามันก็ต้องหนึ่งในพวกเราอยู่แล้วเปล่าวะ
ไอคนเปิดประตู ไอคนเปิดประตูน่ะใช่เลย
กูไม่รู้เรื่องเลยว่าใคร
นั่นน่ะสิใครอ่ะ
เฮ้ยหนูกลัว โอเค เปิดกุญแจเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีทางเลื่อนออกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
แต่แจงว่าแจงรู้นะว่าใคร
ใคร
ใคร
น่าจะ
จริงเหรอ
พี่
พี่ไม้อะเพราะว่าปกติเราเล่นกันเราไม่ใช้ขวัญ
เอ้
อะไรนะ
เอ้
ย
ไม้เหรอ
เฮ้ยเปิด
เฮ้ย
ประตูหน่อยมีของเปล่าเปิดประตูหน่อย
คุณพูดก็มีเหตุผล
ตัวฉันอยู่นี่
คือผมโยนของจนหมดเลยตะกี้โยนไม่เหลือเลย
ไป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 
<laughs>
เอาห้องนี้มาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้อันตรายมากอ่ะ
มาแล้วเหรอ
ห้องนี้ผมมาแล้วห้องนี้ที่ผมโดนรอบแรกเนี่ยมี
นี่มันมีเบอร์2อีกใครมีเบอร์2บ้าง
ไอห้องเนี้ยที่ผมช่วยตะกิดเนี่ย
เปิดได้แล้วเปล่า
มีเบอร์หนึ่งอ่ะ
เออ
ผมถือกาวมาสองอันน่ะ
พี่
เราต้องเอากุญแจเบอร์2มาเปิดเนี่ยห้องลึกลับอีกห้องนึงหนึ่งในพวกเราอ่ะมันมีคนเลว
แป้งเนี่ย
เฮ้ย
หยิบ
เฮ้ยแต่มี
พี่มี
หน่อย
คนหายไปคนนึงนะ
ทั้งสอง พี่มีทั้งสองทั้งสามอ่ะ
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
นี่ไงนี่มีอยู่ห้าคน
แหมพี่โมอยู่ข้างล่างคืออะไรคุณแบบว่าโดนปลาจนเจ็บหนักแล้วก็ไปเพิ่มเลือดหรือเปล่า
เฮ้ยกาโม่อ่ะ
ไม่ใช่เดินวิ่งหนีมาไง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเบอร์สองมันเปิดได้ไปเร็ว
เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ทางไหนทางไหนกันวะ
เฮ้ย ใครเอากาวมาติดไว้ตรงนี้เนี่ยยืดเนี่ย ไอ้
เฮ้ยอยู่ไหนกันคอย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครนี่ใครนี่ใครเนี่ย
งาน
ไม่รู้พี่หนู
เฮ้ยพี่
นี่แป้งเองใครถือกาว
ไม่รู้
ไม่รู้
แจงแจงแจง
จุ๊บแจงถือกาวทำไม
แจงถือกาวไว้ปาฆาตกรไงก็พี่แป้งบอกว่าให้
เฮ้ยใคร อ้าว
เฮ้ย
ของ
ลง
ใครตก
ตะกิด
ใคร
ฮะ
ใครตก
อ่ะ
กลัวจับ
หัวจัดเสี
โหกาวเต็มเลยอ่ะ
ยงเปิดเก๊กกูตกใจ
เอาไงดีอะเรายังเหลือ อีกกี่ดอกเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่า
อุ้ย
กุญแจมันจะหาจากไหนอะทุก
เฮ้ย
นี่ใครถือหมวกวะ
คน เราหาทุกห้องแล้วนะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่าอยู่ไหนกันน่า
ไม่ต้องมาพูดเลยพี่กิตน่ากลัว
<laughs> ตะกิดนั่นแหละ
น่ากลัวนะนี่ดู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 นี่
เอาไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไปดิ
ไหน
ไม่มี
คุณหลอนคุณหลอนทุกอย่างตอนนี้คุณหลอนทุกอย่างไปหมด
อะไรกัน
ไปไขสิพี่ไปไขเลย
แล้ว
มันไม่มีเสียงอะไรเลย
ใครมีกุญแจไปไขเลย
มึงใคร ถือจานมาทำไมเจ้าถือจานมาทำไม
ใครถือจาน
เร็ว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 แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
เอามาเสิร์ฟอาหาร
ใครมีกุญแจไปไข
เออ
โอเคหัวหม้อไอ้หน้าหม้อ
เฮ้ยเหลืออีกสองอัน
อ้าว
หน้าหม้อเป็นคนบริสุทธิ์
เฮ้ยอันนี้ก็หม้ออยู่ในห้องครัวนะหม้อใคร
ไม่รู้ดิ
ไม่เฮ้ยอันตรายอันตราย
เฮ้ย มีหน้าหม้อสองตัว
ใช
ฮะ
เฮ้ย
่
เฮ้ย
อะไรนะ
ยังไง
ใครใส่หัวหม้อบ้าง
ไม่ได้ใส่
เขา
หนูไม่ได้ใส่
พี่ไหมพี่ไหมไม่พูด
ไม่ได้
หนูทิ้งไปแล้ว
เลย
กูถือกาวอยู่เนี่ย
อ้าว
แล้วใครใส่หัวหม้ออ่ะ
เขา
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะพี่
เขาเขา
พี่กิจกับใครอะอีกคนนึงใครอ่ะถือกระเป๋าอ่ะ
นั่นเด็ก
นี่ไงไม่พูดไงคนถือกระเป๋าไม่พูดไงโยนมันเลย
เฮ้ย มีคนเล่น
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ขยับได้
คนอื่น อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เก้าอี้ขยับได้
เฮ้ย
ไหน
เก้าอี้
เฮ้ย
ไหน
ขยับได้
เฮ้ย
คนน่ากลัวเลยอ่ะดูดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เก้าอี้ขยับได้
ไอ้ข้างบนข้างบน ข้างบนเก้าอี้ขยับได้
เฮ้ยกูหลอน
คนน่ากลัวเลย
กูหลอนกูหลอนอะไรวะเฮ้ยมันปิดประตู
เฮ้ยมันปิดประตู เฮ้ยไปไงได้ไงหมอนหมอนหมอน
หมอนไหน
กระเป๋ากระเป๋า
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
อะไรวะ
อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก
โอปอ
ฮะ
โอปอหรือเปล่า
เออโอปอวะ
ไม่ใช่พี่หนูอยู่นี่เห็นปะเนี่ย
โอปออยู่ไหนวะ
แล้วมันเงียบไปนะ
หนูกระโดดเลยเห็นปะเนี่ย
โอปอใส่หัวหม้อเหรอ
แล้วมันเงียบแบบไม่บอกใคร
เออ
นี่อันนี้พี่ถือกล่องพี่ถือกล่อง
ไปพี่ไม้อยู่ไหนพี่ไม้
อะไร
ฮะกูถือกาวอยู่นี่ไงกูก็ถือกาวตลอดเวลาเลยแหละ
พี่ไม้อยู่ไหน
เฮ้ยมันมีสิทธิ์ป้าว่ามันจะอยู่ในพวกตู้พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใครวะ พี่แป้งอ่ะพี่แป้งอยู่ไหนมันต้อง
พี่อยู่ข้างบน
เออ
มีคนหาย
กูว่า
ไงอยู่เนี่
ไป
แป้งอะแหละ
ย
เดี๋ยว
เนี่ยพี่อยู่นี่
ไหน
เลย
แป้งแล้วใครเป็นวะ
โอเคโอเคโอเคเอา
ใครเป็นกันแน
กูว่าแป้งไงแหละ
่
กูว่าแป้งไงแหละ
แป้งอะไร
ชัวร์พี่แป้งเป็น
แป้งเป็น
บ้าบอพวกคุณอะบ้าบอพวกคุณอะหลอนวิตกจริตเฮ้ยด้านบนยังไม่มีใครไป
เฮ้ยใครฝากถือการ์ด ใครฝากถือคีย์หน่อย
พี่แป้งเสียงแข็ง
เลย
ใครฝากถือคีย์หน่อย
พี่เสียงแข็งอยู่แล้วเพราะพี่ไม่ได้เป็นพี่หนักแน่นพอ
<laughs>
เฮ้ยทุกคนข้างบนนั้นยังไม่มีใครไปเลยตรงตู้เย็นตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า
ใช่ใช่พี่
ตรงตู้เย็นเหรอ
เราต้องกระโดดขึ้นไปเดี๋ยวหาทางก่อน
แล้วขึ้นไปไง
ไปทางนี้ได้นี่
นี่เหรอ
นี่ไงนี่ไงมาทางนี้มาทางนี้
นี่ไง
เฮ้ยตามมาไปเฮ้ย
เอาก็เขาบอกให้มาทางนี้กันน่ะใช่ทางนี้เปล่า
ไม่เกี่ยวข้างบนเว้ย
มาทางนี้มาทางนี้
เอา
เอาเหรอ
ตรงว่าผมไม่กล้าตามว่ะ
ไปดีกว่า
ใคร ใครถือขนมใครถือขนม
อันตราย
ถ้าไปอย่างนี้ข้างในนะ
เฮ้ย
ใครถือขนมอยู่
เดี๋ยวนะ
ผมเจอกุญแจสีฟ้า
มันจะไปตรงนั้นยังไงอะทุกคน
ไม่นะ
เออ
กุญแจ
เราจะไปทางข้างบนยังไงมีใครรู้บ้าง
นั่นน่ะสิ
ข้างบนไหน
ไปดิไปขายดิ
ข้างบนสุดอะ
เฮ้ยมาได้พี่
ผมจะไปไขก่อน
ไป
อะไรนะอะไร
ตรงไหน
นะ
มันขึ้นมาแล้ว
โอปอ
นี่ไงเห็นปะเห็นปะเอ้า
อ้าว
คนหายไปเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่มีของ
ผมว่าชาโม่
อะไรผมถือกุญแจอยู่เนี่ยคุณ
พี่ไม้
นี่มัน
ก็ลงไป
อะใครมา
มีตรงนี้อีกอันนึง
ไขดิ
แล้วคุณมาใกล้ผมทำไมเนี่ย
ผมเนี่ย ผมจะคอยปกป้องไง
ไม่เอา
ไปแล้วเอ้ยจ้า
คนอื่นอะกูโดดแล้ว
ไม่มีมีแต่ไข่ฮีเตอร์
โดดไปไหนวะ
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลย
กูไป ขายคนเดียวก็ได้
กุญแจ เฮ้ยใครเอากุญแจไปทิ้งไหมเนี่ยไอ้ฆาตกรมันเอากุญแจไปทิ้งแน่เลยทุกคน
โอ้ยติดกาวแล้วกูโอ้ย
โอ้ยใครดักกาวหน้าห้องวะเนี่ย
<laughs>
ว้าย
อะไร
อะไรวะน่ะ
ไอ้หนูตกหนูตก
เอ้า
เอ้ยอยู่ข้างไหนอยู่ข้างนอกเลยเหรอ
ข้างนอกช่วยด้วยไอ้ฆาตกรรู้แน่
โดนแน
เอ้ย่
Help
ไปช่วยพี่แป้งหน่อยเร็ว
จะไปช่วยไงวะเนี่ย
เฮ้ยหนูเห็นควันหนูเห็นควัน
แล้วกูช่วยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาช่วยแล้วมาช่วย
วันไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไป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 
แล้ว
ควันจากหน้าบ้าน
พี่โบหรือเปล่า
มีคนเผาขยะ
ใครมาเผาขยะตรงไหนเนี่ย
มีคนเผาไร่อ้อย
อุ้ย
เอาไงดีอะไม่เจอเลยกุญแจทุกคน
มันขาดกี่ดอกตอนเนี้ย
คุณเหลือสองดอก
3 ดอกอะดิเฮ้ยใคร
อะไรนี่ใครอ่ะ
ใครตกอีกแล้ววะ
แจ้งแจ้งตก
ใครตอกมาแล้วมาแล้วพี่
ขยันตกนะพวกคุณเนี่ย
<laughs>
อุ้ย
มา
เฮ้ยมีคนอุ้ยเด็กกาวอีกาว
อุ้ย เฮ้ย
นี่ไง
อะไรเจอตรงไหนเนี่ย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
มันหลอก
อยู่
ไอ้สาร
มาช่วย
ไหนกัน
เลว
ไม่ใช่กู
ไอ้แล้ว
ตรงไหนเนี่ย
พี่ไม้ไอ้เลว
เฮ้ยใครอะ
โดนแล้วเนี่ย โดนแล้วเนี่ย
ไอ้แล้ว
ตีปลามันปลามัน
หนีไปหนีไปหนีไป
รันเร็วรันเร็วรันเร็ว
เด็กชั่ว
มาเร็ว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 มา
วิ่งแล้ว
ไอ้ชั่ว
เร็ว
ใครวะ
ใครอะ
ไม่รู้
ไอ้โม่
ไม่รู้
ไอ้สัส
อะไร
ไอ้ชามูแน่นอน
มึงเลยพี่โม่
โคตรมั่วเลยอะไร
พี่โม ไอ้แล้ว
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
ใครถามผมใคร
ถือกุญแจเนี่ย
กูอยู่กับใครแล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
กูจะได้ไขไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไขเลยไขเลยพี่ไขเลย
เออมึงไขดิพี่โม่
เฮ้ยเหลือแค่ดอกเดียวเพื่อน
เออว่ะ
สีแดงสีแดงเราเดียวสี
ดอก ไหน
ขาดสี
แดงเราเดียว
ดอกไหน
แดง
เฮ้ยสีแดงสีแดง
สีแดงน่ะ
แค่ดอกเดียวเอง
พี่โม รู้เลยหนึ่งในพวกเราเป็นพี่โมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคือพี่โม
ฮะ
เออ
ใช่พี่
สวยแล้ว
ต้องบอกว่าใครถืออะไร
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยใครรันใครรัน
ผมถือจานผมถือ
ไม่รู้
ฉันถือกล่องกระดาษข้างหลังข้างหลัง
จาน
อุ้ยอุ้ย
help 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 help
นี่แน่
ปลาแล้ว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 
มาแล้ว
โอ้ my
นี่นะอุ้ย
หนี
god
ควัน
แล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ควันควัน
ไป
ไหนวะ
เข้าบ้าน
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นหนีก่อน
โอ้เอาตายเฉยเลยเว้ย
โอ้
ตก
พี่โม
ฮะ
หยุดเลยคนเลวพวกเราอุตส่าห์เชื่อใจคุณ
มาช่วยผมก่อน
อะไรเนี่ย
พวกเราอุตส่าห์เชื่อใจคุณ
เฮ้ยฆาตกรมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนข้างบนจะขึ้นไปแต่ใครอ่ะ
ไอ้ชาโม่มันคนไหนวะ ไหนวะข้างบนเหรอ
เออ
ตรงไหน
หนีแล้ว
ตรงไหน
ไม่รู้ มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
ฆาตกรถือ มันถือกองอยู่หนีแล้วหนี
มันถือกล่องอยู่เหรอ
ไม่เป็นกล่องเป็นพี่กล่องคือพี่
มันถือกอง เอา
ถือกล่องไอ้
คนไหนวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยด้วยแล้ว
คนไหน คนไหนอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
ไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
หาอาวุธก่อน
โอปออยู่ไหน
ดูตายแล้ว
ไอ้เล
เอ้าโอปอ
ว
อะไรกันอะ
ตายเหรอ
อันนี้ใครวะ
ไอ้ไม้ไม่เนียนเลย
มึงชาโม่
มึงอ่ะพี่โม่มึงเลย
มั่วแล้ว
ตัวดีเลย
เฮ้ยมันมีตรงไหนที่เรายังไม่ไปอีกเหรอวะ
เอ้ย แต่กุญแจสีอะไร
ไอห้องข้างบนไปยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องขยับได้
สีแดงสีแดง กุญแจสุดท้ายกุญแจสีแดง
ใช่สีแดงหรือสีฟ้า
ช่วยหนูด้วย
สีแดงสีแดงเมื่อกี้เราไปดูไปแล้ว
สมัยเป็นไร
มีผมโดนฆาตกรไล่ล่าอยู่
เป็นอะไร เป็นอะไร
พี่ไม้จุกไว้ก่อนจุกไว้ก่อนล่อไว้ล่อไว้
ผมกำลังพยายามจะจุก
ล่อไว้ เฮ้ยฆาตกรมันปิดทางอะ เร็วมาก
อย่ามาหาผมอย่ามาหาผม เฮ้ยมีใครกำลังมา
ไม่เจอเลยครับผม
ไหนอะ
กุญแจในที่นี่คือเหมือนกับว่าฆาตกรมันน่าจะเอาไปแบบ โยนเข้ากำแพงหรือไม่ก็แบบโยนข้ามบ้านไปแล้วอะเฮ้ยใครถือกล่อง
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
ถือกล่องผมถือกระถาง
ผม
โอเคมีประตูหนึ่งที่มันถูกปิดตายอยู่แล้วจะทำไงให้มันออกมาได้อ่ะ
กระทืบพี่
นั่นดิ
มันมีคนเอาอะไรไปขวางหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยมันถูกปิดตายอยู่อ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงใครเสียงคุณเหมือนกุญแจ
สีฟ้าสีฟ้าไม่ใช่สีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีแดงสีฟ้าสีฟ้า
ไอ ห้องเบอร์ 3ข้างล่างอะยังไม่ได้เปิดเลย
มีคนอยู่ที่รถป่ะตอนเนี้ย อะไรนะ
ห้องเบอร์3ข้างล่างยังไม่ได้เปิดเลย
เฮ้ยผมเปิดแล้ว
เอาเปิดแล้วเหรอแล้วมีอะไรในนั้นป่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
มีบัตรเบอร์หนึ่งอยู่ต้องใช้อีกป่ะบัตรเบอร์หนึ่งอ่ะ
น่ากลัวจัง
โอ้เราขาดกุญแจสีแดงเหรอเนี่ย
ไม่น่าจะต้องใช้หรอก
เบอร์1มันต้องใช้แล้วมั้ง
ทั้งรายการเหลือเก
เฮ้ยเนียนว่ะ
ขาดกุญิแจสีทองใช่ป่ะ
น สีแดงพี่
อ๋อเหรอเจอสีทอง
พี่โม่เนี่ยมึงเป็นเลยแหละกูว่า
ก็กูเจอสีทอง
พยายามจะปั่นให้เพื่อน
แล้วกูถามกูโยนทิ้งก็ได้
นั่นใครอะยืนอยู่หน้าประตูนั่นใคร
เฮ้ยนี่ผม
พี่ชาโม่ไม่เนียน
โอเคโอเคโอ
เฮ้ยใคร
น่ะพี่ชาโม่
เคโอเค
อะใครอะใครถืออะไรมา
เป็น
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยกูไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ไป
หนีเร็วหนีเร็วหนี
ด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ไปก่อนไปก่อน
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
แล้ว
รีบเลย
พี่
โอ้โหใคร
โอ้
วิ่งหน้าตั้งเลยอะ
โห
เร่ง speed มีคนเร่ง speed วิ่งมาจากแต่ไกลเลย
เจง ใครเป็นวะ
จะโม่ไง
กาโม่เป็น
พี่โมเป็น
อีแล้ว
ฮ่าฮ่า
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน